เราต้องยอมรับนะครับว่าประชาชนคนไทยที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนภาคเหนือเนี่ยหลายๆคนเลยไม่มีเอกสารรับรองสัญชาติ เพราะฉะนั้นวิธีการหนึ่งที่จะช่วยให้เขาได้รับสัญชาติโดยไวก็คือการตรวจ DNA เปรียบเทียบระหว่างตัวบุคคลที่ไม่มีเอกสารรับรองกับญาติพี่น้องพ่อแม่ที่มีเอกสารรับรองแล้วภาควิชานิติเวชคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จึงพยายามที่จะค้นคว้าวิจัยเพื่อจะหาวิธีการตรวจ DNA เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพใกล้เคียงกับวิธีสากลแต่ว่าราคาประหยัดเพราะเราทราบดีว่าค่าใช้จ่ายตามวิธีปกติอาจจะเป็นภาระที่หนักสำหรับพวกเขาเราก็เลยพัฒนาสิ่งนี้ขึ้นมา
โรคเลือดจางทาลัสซีเมีย คือภาระหนักของประเทศ น้ำใจคุณช่วยได้ทั้งชีวิตของเด็กไร้เดียงสาและสังคมไทย ร่วมบริจาคผ่านมูลนิธิโรงพยาบาล Suandok คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โทร 053 920 400